ค่ะสวัสดีค่ะมื้อนี้ก็พ้อกับยายบลคนสารคามเนาะค่ะเนาะ หลังจากที่บ่ได้เจอกันมากก็โดนเติบแล้วเนาะค่ะ ยายบลบ่ได้เอาคลิปลงก็โดนแล้ว พอดีลงเกี่ยวเอ้ยลงหว่านข้าวเนาะค่ะเนาะ ลงหว่านข้าวได้ โดนเติบ มันก็สิมีเวลาได้มาลงอีกเนาะค่ะ มาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งคือเก่าเนาะค่ะเนาะก่อนที่ส่งของ ค่ะงวดนี้ก็มี เพนียด เป็นซานหักปรับได้ถอดได้สองตัวเนาะค่ะ นี่เนาะค่ะเนาะ ซานหักปรับได้ถอดได้สองตัว ไอ้ตัวนี้เป็นซานหักปรับได้ซื่อๆเนาะค่ะเนาะ ซานหักปรับได้ตัวหนึ่ง แล้วก็มีซานตรงอีกตัวหนึ่งค่ะ ซานตรงข้างเดียว เรียบร้อยค่ะพร้อมส่งมืออื่นเนาะค่ะเนาะ อื่นก็สิออกแต่เช้า แต่มีตัวหนึ่งที่เป็นไอ้ ซานหักปรับได้ถอดได้ตัวนี้เนาะค่ะมันเป็นสีดำแต่ว่ายายบลทันได้พ่นให้เนาะค่ะ เป็นของลูกค้าชลบุรีเนาะค่ะเนาะ เป็นสีดำ แต่ท่านได้พ่นให้ก็เลย เอามาถ่ายให้เบิ่งก่อนเนาะค่ะ ก็บ่ได้ถ่ายคลิปโดนก็ ยายบลก็เฮ็ดเพนียดขายคือเก่าเนาะค่ะเนาะบ่ได้เซาเนาะค่ะ เฮ็ดเรื่อยๆ แต่ว่าก็บ่มีเวลาได้ถ่ายคลิปลงปานใดเนาะค่ะ อันนี้เป็นกรงที่เนาะค่ะเนาะเป็นซานหักปรับได้ถอดได้กรงที่ ตัวหนึ่งแล้วก็ ซานหักปรับได้ถอดได้ตัวนี้สีดำแต่ท่านได้พ่นให้เนาะค่ะ เดี๋ยวก็สิพ่นให้แล้วก็สิเตรียมแพ็คลงกล่อง มื้ออื่นนะคะสิส่งของมื้ออื่นค่ะ แล้วก็มีซานตรง ข้างเดียวส่งเอ็นหลังเนาะค่ะ เอ็นหลังน้อยหนึ่ง แต่ตัวนี้บ่ทันได้มีเจ้าของค่ะ ค่ะก็สำหรับลูกค้า คนใดที่สนใจอยากได้ด่วนๆเนาะค่ะเนาะ อยากได้ด่วนๆก็โทรมาเลยเนาะค่ะ ยายบลสิได้ ส่งพร้อมกันมื้ออื่นเนาะค่ะเนาะผู้ใดสนใจอยากได้ด่วนๆก็โทรมาเลยเนาะค่ะเนาะ สิส่งพร้อมกัน เป็นซานตรงส่งเอ็นหลังนี่เนาะค่ะ ซานตรงข้างเดียว ค่ะ ผู้ใดอยากได้ด่วนๆก็โทรมาเลยเนาะค่ะผู้ใดโทรก่อนได้ก่อนเนาะค่ะเนาะ สิส่งพร้อมกันกับหมูสามตัวนี้เนาะค่ะ ก็ยังเฮ็ดคือเก่าอยู่เนาะค่ะเฮ็ดเพนียดก็เฮ็ดไปเรื่อยๆคือเก่าแต่ว่าก็บ่ค่อยได้ถ่ายคลิปเนาะค่ะเนาะ สำหรับลูกค้าใหม่ที่เขามาเห็นก็ โทรเข้ามาจองคิวได้เนาะค่ะ ไปเบิ่ง YouTube ยายบลคนสารคามแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเนาะค่ะเนาะ นี่ก็เอามาให้พี่น้องเบิ่งก่อนที่ส่งคือเก่าล่ะ นี่นะคะ ท่านตรงขางเดียวตัวนี้ท่านได้มีเจ้าของนะคะผู้ใดสนใจอยากได้ก็โทรมาเลยเนาะค่ะเนาะ ผู้ใดจองก่อนได้ก่อนเนาะค่ะ ได้ได้ส่งพร้อมกันมื้ออื่นเนาะค่ะเนาะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ เอามาให้พี่น้องเบิ่ง สามสี่ตัวนี้เท่านี้ก่อนเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวจังพ้อกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ก็เอาส่ำนี้ก่อน สวัสดีค่ะ